ถ้าคุณฟังสิ่งที่เราเล่าไม่เข้าใจ ขอแนะนำให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ แนวทางในการฟังและเข้าใจบทสนทนาเรื่องกรรมและธรรมะ เพื่อให้การรับรู้และตีความเนื้อหาที่ซับซ้อนเป็นไปอย่างมีวิจารณญาณ และไม่สับสนผู้ฟังหรือผู้อ่านควรพิจารณาแยกแยะตามประเด็นดังต่อไปนี้ 1. เรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัว เป็นสิ่งที่เกิดจากประสบการณ์จริงของผู้พูดหรือผู้เขียน ซึ่งบางเรื่องอาจอยู่นอกเหนือกรอบของเหตุผลแบบโลกโลกจึงควรใช้วิจารณญาณในการฟัง ฟังด้วยใจเปิดแต่ไม่หลงเชื่อโดยไม่พิจารณา เน้นเข้าใจเจตนามากกว่าพิพากษาความถูกผิด เพราะประสบการณ์เหล่านี้บางครั้งอาจสื่อสารถึงสิ่งลึกซึ้งที่เกินคำพูด 2. อุปมาอุปไมยและการเปรียบเทียบ การเล่าโดยใช้การเปรียบเปรยเหตุการณ์วลีบุคคลหรือสถานที่เป็นเครื่องมือทางภาษาที่ช่วยให้เข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้น เช่นการเปรียบเจตนากรรมกับสามแพร่งของชีวิต หรือการใช้คำพูดเปรียบอารมณ์เหมือนไฟที่จุดขึ้นจากไม้ขีด คำอุปมาเหล่านี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงตามตัวอักษร แต่เป็นภาพใจที่ทำให้เราตรึกตรองและเข้าใจเนื้อแท้ของธรรมะลึกซึ้งขึ้น 3. หลักธรรมตามคัมภีร์หรือปริยัติ เป็นคำสอนที่มีที่มามีโครงสร้างที่ชัดเจนจากพระไตรปิฎกหรือคำอธิบายของครูบาอาจารย์ ซึ่งควรแยกให้ชัดเจนว่าเป็นข้อธรรมแท้ เช่นคำว่า เจตนาคือกรรม มาจากพระพุทธวจนะ หลักการเรื่องกุศลอกุศลและกรรมเป็นสิ่งที่พิสูจน์ด้วยเหตุผลในเชิงจิตวิญญาณ องค์ประกอบที่สำคัญมากในการรับรู้ธรรมะคือ พลังของผู้ถ่ายทอด น้ำเสียงที่เปล่งออกมาจากความรู้สึกแท้ อากัปกิริยาของผู้พูดไม่ว่าจะเป็นสายตาสีหน้าหรือกิริยาอ่อนโยน ล้วนมีผลอย่างยิ่งต่อการเข้าถึงความจริงของคำพูด เพราะความจริงไม่ได้อยู่แค่ในถ้อยคำ แต่อยู่ในความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในถ้อยคำนั้น
จงเชื่อในความฝันให้มันพาเราบินไป ให้หัวใจเป็นนำทาง สู่ความหวังที่ยิ่งใหญ่